สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดของดาวราหูนะคะ พูดเรื่องดาวราหูกันนะคะว่าดาวราหูที่ทับลัคนาเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคะ อ่าก็หลายท่านก็ มีความกังวลใจเหมือนกันว่าเอ๊ะดาวราหูที่จะเข้ามาถึงเนี่ยมาทับลัคนาเนี่ยโดยเฉพาะคนลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีอาการอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าอันนั้นเราค่อยมาวิเคราะห์ทีหลังกันแล้วกันว่าถ้าทับลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรแต่วันนี้เราจะพูดโดยรวมเนี่ยนะคะว่า อาการของคนที่เจอดาวราหูทับลัคนาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เห็นมาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นอย่างไรมากกว่านะคะว่า ทุกราศีเลยถ้าเจอดาวราหูเข้ามาเนี่ยมันจะจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้ ก็แล้วแต่คนนะคะอีกอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไร บางคนจะอ้วนขึ้น นะคะมีร่างกายที่อ้วนขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะแต่เขาว่าบางทีก็ผอมลงได้แต่ว่าผอมแบบเห็นได้ชัดเช่นกันนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งแรกที่มองเห็นนะคะ ส่วน เกี่ยวกับจิตใจนะคะจิตใจนี่ แน่นอนเลยนะคะไม่ค่อยสงบนะคะคนที่มีดาวราหูทับลัคน์เนี่ย เริ่มที่จะ ฟุ้งซ่านนะคะวุ่นวายใจ ทั้งๆที่ว่า บางทีเนี่ยเหมือนกับว่าปัญหาเราเนี่ยได้แก้ไปแล้ว แต่เรามีความรู้สึกว่าทำไมเรายังรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจเหมือนมีเรื่องอะไรกังวลวิตกกังวลอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือลักษณะของคนที่ดาวราหูทับลัคน์เนี่ยนะคะจะมีอาการคล้ายๆแบบเนี้ยนะคะเหมือนกับกังวลใจบอกไม่ถูกเหมือนกับไม่มีความแน่ใจไม่ไม่สบายใจอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเนี้ยนะคะจะเป็นช่วงที่วิ่งเข้าหาหมอดูเยอะนะคะวิ่งเข้ามาดูดวงมาถามว่าเอ๊ะช่วงนี้ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างคะอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวราหูกำลังเข้าไปทับ จะออกมาในลักษณะแบบนี้ตลอดนะคะ ส่วนเหตุการณ์ต่อไปที่ที่อาจจะเจอนะคะ ส่วนใหญ่เจอนะคะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดาวราหู ทับเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า เช่นมีการย้ายบ้านนะคะมีการย้ายบ้าน หรือมีการย้ายที่ทำงาน นะคะมันจะเริ่มร้อนใจละอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขอยากจะย้ายอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง อยากจะมีการปรับเปลี่ยนในในชีวิต นะคะแต่บางคนเนี่ย จะอย่างนี้ จะมีเหตุการณ์ที่สิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง แล้วกระทบถึงชีวิตตัวเอง วิถีชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะ เช่นการดำเนินชีวิตเนี่ยปกติ จะต้องไปสถานที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปอย่างเงี้ยตอนเช้าไปตรงนี้ตอนบ่ายไปตรงนี้ตอนเย็นไปตรงนี้ อยู่ๆก็มีการสิ้นสุดบางจุดไป อ่าตอนตอนเที่ยงไม่ต้องไปแล้วตอนตอนบ่ายเนี่ยไม่ต้องไปแล้วตรงจุดนี้ไปแค่ตอนเช้าแล้วก็ไปตอนเย็นไปเลยอะไรเงี้ยก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ยนะคะคือมี อ่าเหตุการณ์ที่สิ้นสุดการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่างลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็น ต่อไปนะคะถ้าถ้าหนักหน่อยเนี่ย บางคนจะมีปัญหากับแฟนนะคะบางคนมีปัญหากับแฟน มีการ เอ่อบางคนเนี่ยทะเลาะกัน ไม่ถูกใจกัน อ่าบางคนขัดแย้งกันรุนแรงถึงขั้น เลิกลาแยกทางกันได้นะคะอันนี้ ก็ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่จิตใจเราร้อนรุ่ม เราก็จะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ง่ายบุ่มบามได้ง่าย นะคะ หรือไม่เราก็ทนไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราคิดดีแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีเหตุในลักษณะแบบนี้อันนี้ต้องระวังแต่ว่าถ้าเป็นคู่กันนะคะถ้าเป็นคู่กันจริงเป็นเนื้อคู่กันจริงส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ไม่ไม่เลิกนะคะไม่ได้เลิกลากันแต่อาจจะมีการขัดแย้งกันเนี่ยมีการทะเลาะกันมีนะคะแต่ก็อาจจะไม่ถึงขั้นเลิกลานะคะ ทีนี้และอีกจุดหนึ่งนะคะอีกจุดหนึ่งที่เห็นเนี่ยนะคะบางทีจะไป อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าเป็นคนโสด เป็นช่วงจังหวะที่เจอคู่นะคะคนโสดนี่จะเจอคู่ แล้วเหมือนกับว่า โชคดีอะนะคะก็คือโอ้อยู่ๆเหมือนชีวิตเราเริ่มมีสีสันขึ้นอ่าอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะดีแต่ถามว่า อ่าจะยึดถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่าเป็นช่วงที่เริ่มต้นค่ะเริ่มต้นต้องต้องกล่าวไว้ว่าต้องดูไปนานๆดูจนถึงดาวราหูย้ายออกจากลัคนาไปแล้วก็ลองดูพฤติกรรมเขาดูความสม่ำเสมอเขาแล้วก็จิตใจเราจิตใจเขาว่ายังปกติอยู่หรือเปล่าแล้วก็ดู บางทีมันจะเห็นความเป็นจริงมากขึ้นเพราะว่าราหูออกเนี่ยความรุ่มหลงมัวเมามันจะลดลงเราก็จะเห็นอะไรที่เป็นจริงมากขึ้น แล้วเราก็ดูว่าเออเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความดีเขาก็ยังสม่ำเสมอเขาก็ไม่ได้หลอกลวงเราเขาไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นคบต่อได้ยาวๆแล้วถึงขั้นอาจจะได้แต่งงานกันได้นะคะอันนี้ถือว่าโชคดี สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสมีคนเข้ามาในชีวิตมาจีบมารักมาชอบนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าต้องพูดก่อนว่า แต่ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องเสี่ยงเหมือนคนที่มีคู่อยู่แล้วนั่นแหละนะคะ เสี่ยงเหมือนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเช่นกันก็คือระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง การเลิกลาการแยกทาง อ่าถ้าเรามีแฟนเรามีคู่เราต้องพูดกับคู่เราคู่เราอ่าหรือว่าพูดกับแฟนเราไว้ว่าเออช่วงนี้ พยายามอย่าขัดแย้งกันนะอย่าทะเลาะกันเออเพราะว่ามันจะร้อนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระวัง เพราะว่ามันจะเหมือนกับ จิตใจเรามันไม่ค่อยปกติอ่ะมันร้อนง่ายแล้วมันก็จะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ประคับประคองให้ดีนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นช่วงที่ ได้อยู่ห่างไกลกับแฟนได้ต้องไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้อง ให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์เรา ให้มากดูแลความสัมพันธ์ให้มากนะคะจะได้ไม่เกิดปัญหา ครอบครัวไม่เกิดปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ได้อันนี้ก็เป็นข้อควรเตือนนะคะสำหรับคนที่ดาวราหูกำลังจะทับเนี่ยนะคะหรือว่าทับเนี่ย แต่แต่ละราศีก็จะมีข้อดีต่อไปเพราะว่าดาวราหูเนี่ยก็มาจากเรือนต่างๆนั่นเองนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามความหมายของเรือนนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ทุกคนมีสตินะคะแล้วก็ให้ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาไว้นะคะจะได้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวคิดอะไรก็จะได้อยู่ในกรอบอยู่ในศีลในธรรมนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ